สนับสนุนโดย ฟันธง ดอทคอม ดูดวงกับอาจารย์ลักษณ์ผ่านฟันธงการ์ด โดยไม่ต้องเสียนาทีละ เก้า บาท โทร ศูนย์สอง ห้าหนึ่งห้า เก้าสองสองสอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือท้าวเวสสุวรรณครับ เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตราและเจ้าแห่งภูตผีปีศาจครับมีสี่พระองค์มีท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตรส ท้าววิรุณปักษ์และวิรุณหกสี่พระองค์เลยครับด้านหลังผมนี้ เป็นโครงการสร้างองค์จตุโลกบาลทั้งสี่ประดิษฐานณวัดบัวขวัญสร้างเสร็จแล้วล่ะครับไม่รบกวนคุณแต่บอกให้รู้ไว้ เพราะเวลาประกอบพิธีเป็นมงคลจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์นี้ตามหลักพุทธศาสนาจะคุ้มครองดวงชะตาของมนุษย์ มีอยู่จริงในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาครับและที่สำคัญผมก็นำมาเป็นมงคลเป็นฉากหลังของรายการทุกครั้งตั้งแต่เริ่มต้นรายการเอาละครับนี่คือเรื่องราวที่ผมอยากบอกกล่าวเล่าขานให้คุณได้ทราบในสายใยไทยสายใยเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกตอนสุดยอดฟันธงวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมรักเลขานิเทศมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าพลาดตามที่ผมประกาศมหามงคลบุญในช่วงนี้ที่คุณจะได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่มงคลบุญร่วมบุญกฐินพระราชทานสามัคคีที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้ผมรักเลขานิเทศนำกฐินพระราชทานไปทอดยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยครับและเพื่อร่วมบุญสร้างพระอุโบสถที่หลังเก่าชำรุดทรุดโทรมไปแล้ว และที่สำคัญวัดนี้เป็นวัดประจำในองค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระบิดาแห่งอักษรไทยคนไทยภาษาไทยที่เราใช้เพราะพ่อขุนรามเราต้องร่วมบุญในครั้งนี้เรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นกรรมการท่านที่สนใจร่วมบุญกฐินสามัคคีกฐินพระราชทานในปีนี้กับผมรักเลขานิเทศก็โทรมาที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก หรือ ไปร่วมบุญใน สี่ทิศโดยภาคเหนือไปที่วัดพระธาตุลิบุญชัยภาคอีสานไปที่วัดสารอยจังหวัดนครราชสีมาภาคกลางมาที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี ท่านสามารถมาร่วมบุญ ร่วมกฐินสามัคคีได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับและที่สำคัญนะครับวันนี้เรื่องราวของเทพพระเสาร์เทพพระราหูยังมีอยู่อีกหนึ่งตอน ใครโดนคุณของคุณคนใครที่มีเหตุเพศภัยนานาประการคุณอยากเปลี่ยนแปลงดวงชะตาพลาดไม่ได้วันนี้เทพพระเสาร์เทพพระราหูกับดวงชะตาชีวิตอย่าลืมติดตามครับและดวงชะตาคุณที่เกิดในราศีตุลถึงราศีมีน ประจำวันที่สามสิบกันยายนถึงวันที่หกตุลาคมผมรักเลขานิเทศจะมีคำตอบให้คุณแบบฟันธงเชิญติดตามครับ ดวงชะตาคนที่เกิดในราศีตุลประจำวันที่สามสิบกันยายนถึงหกตุลาคมนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดของชาวราศีตุลที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งการงานการเงินและความรักฟันธงครับ หาโอกาสไปทำบุญให้ได้นะครับวันที่หกตุลาคมนี้ตรงกับวันอาทิตย์ผมจะจัดไหว้ครูเศียรพระตรีมูรติ แห่งแรกครั้งแรกของโลกจะอุบัติขึ้นครูพระเดชพระพระประสงค์ครูครอบที่สืบทอดการครอบมาจากครูอาคมฉายคมที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครอบให้ และเป็นครูครอบให้กับดาราศิลปินนักแสดงท่านจะมาครอบครูที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีจะได้เป็นมหามงคลในวันพระเสาร์ราหูร่วมราศีหกตุลาคมนี้ครับ ท่านที่เกิดในราศีพิจิกดวงชะตาจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะดวงชะตาที่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีข่าวดีเรื่องร้ายจะกลับกลายเป็นเรื่องดีโดยเฉพาะท่านที่เกิดในราศีพิจิกที่มีเทพพระราหูทรงครุฑไว้ติดตัวประจำตนทั้งเป็นภาพเป็นเหรียญจะเป็นมหามงคลคุ้มครองดวงชะตาครับและที่สำคัญท่านจะให้ได้เห็นผมได้แจกในรายการศึกสิบสองราศีเรื่อยๆนั่นแหละครับเป็นมหามงคลต่อดวงชะตาคุณวิเศษเป็นไปอย่างไรในเหรียญเทพราหูทรงครุฑที่เสริมดวงชะตาราศีติดตามได้ใน เฟซบุ๊ก โหรฟันธงรักเลขานิเทศนะครับผมจะข้อมูลใส่ไว้ให้และที่สำคัญนะครับชาวราศีพิจิกช่วงนี้เดินทางไกลจะโชคดีฟันธงครับ ราศีธนูดวงชะตาในจังหวะนี้ถ้าใครอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนมักจะประสบความสำเร็จใครอยู่เมืองไทยมักจะมีคนเกื้อกูลให้การช่วยเหลือขอให้ชาวราศีธนูคิดใหม่ทำใหม่คิดใหญ่และจะสำเร็จในทุกประการขอให้กล้าเปลี่ยนแปลงและทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จตามที่ปรารถนาฟันธงครับ ชาวราศีมังกรมีเทพประจำตัวคือเทพพระเสาร์ทรงเสือเนี่ยครับตามภาพประกอบเนี่ยแหละครับ และที่สำคัญวันที่หกตุลาคมนี้ เทพพระเสาร์ซึ่งเป็นเทพประจำตัวของคุณที่เกิดในราศีมังกรจะโคจรเป็นมหาอุดเทพพระราหูนี่ครับราหูทรงครุฑหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ จะร่วมองศากันเพราะฉะนั้นแปลว่าโอกาสในการปะกันครั้งนี้ของเทพสององค์จะเป็นมหามงคลถ้าคุณรู้โดยมีสิ่งใหม่ๆสิ่งใหญ่ๆที่เกิดขึ้นจะประสบความสำเร็จทุกประการทั้ง connection ใหม่ connection เก่าโอกาสที่คุณแสวงหาและบุญที่เป็นบารมีที่เกิดขึ้นในสำเร็จทุกประการงานและเงินจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จถ้าคุณใฝ่และขยันและตั้งใจที่จะให้ได้จะสำเร็จทุกประการฟันธงครับ หาโอกาสร่วมสร้างบุญ สร้างพระอุโบสถสร้างวัดสร้างที่ใหญ่ๆนะครับจะทำบุญมากบุญน้อยให้ทำและจะเป็นมหามงคลน้อมนำให้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีและมั่นคงตั้งแต่บัดนี้ฟันธงครับ ชาวราศีกุมครับชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายน จนถึงวันที่หกตุลาคม มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ชีวิตนั้นจะมีเกณฑ์เสียเงินมีปัญหาขัดแย้งทุกข์ใจแต่ให้หาโอกาสไปทำบุญและอุทิศให้เทพพระราหูทรงครุฑซึ่งเป็นเทพประจำตัวจังหวะนี้ไม่ควรทะเลาะกับใครให้อภัยอโหสิกรรมแล้วหาโอกาสน้อมนำมีเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑติดตัวประจำตนและเป็นมหามงคลที่ระลึกจากการสร้างศาสนสมบัติจะเป็นบุญที่เสริมชะตาราศีและชาวราศีกุมในจังหวะนี้เดินทางไกลจะโชคดีไปอยู่กับที่ฟันธงครับ ชาวราศีมีนครับสามสิบกันยายนถึงหกตุลาคมชาวราศีมีนในจังหวะนี้เริ่มพ้นทุกข์พ้นภัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีเหตุมีเพศมีภัยสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเดินทางไกลจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเจรจาติดต่อที่ติดขัดก็จะผ่านพ้นมีโอกาสได้พบคนที่อยากพบและมีโอกาสจะได้โอกาสใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ ชาวราศีมีนเนี่ย ให้ซื้อรองเท้าไปทำบุญจะเป็นมหามงคลเสริมบุญเสริมดวงชะตาและไปสร้างพระที่ไหนเขาสร้างพระให้ไปร่วมบุญสร้างให้เป็นมงคลครับและที่สำคัญควรไหว้พระเป็นปางสมาธิพระแก้วมรกตนะครับเป็นมหามงคลหลวงพ่อพุทธโสธรหรือพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏครับรับรองว่าคุณจะโชคดี เอาละครับนี่คือดวงชะตาคุณที่เกิดในหกราศีที่เหลือ คุณที่อยากตรวจสอบดวงชะตาย้อนหลังตั้งแต่ราศีเมษจนถึงราศีมีน ครบทุกราศีติดตามได้ใน Facebook Fanpage สุดยอดฟันธงและ Facebook Fanpage โหรฟันธงลักษณ์เรขานิเทศ เป็นภาษาไทยนะครับให้ไปติดตามตามที่ขึ้นบนหน้าจอเครื่องรับนี่แหละครับและถ้าเกิดอยากฟังเสียงคำพยากรณ์แบบเจาะลึกดวงชะตาสิบสองราศีอย่างละเอียด ติดตามได้ที่บัตรฟันธงการ์ดไม่ต้องเสียนาทีละเก้าบาทโทรไปที่ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หกครับเอาละครับนี่คือเรื่องราวของดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีต่างๆหวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับการวางแผนชีวิตของคุณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้เรื่องของเทพพระเสาร์เทพพระราหูในรอบร้อยปีที่โคจรร่วมองศาหกและเจ็ดตุลาคมนี้ผมจะจัดงานบุญใหญ่หกตุลาคมเป็นพิธีมงคลในฤดูแห่งดาวเสาร์ราหูร่วมองศาในครั้งนี้ในรอบร้อยปีอย่าลืมติดตามนะครับไปพบผู้มีอุปการะคุณสักครู่และช่วงหน้าอย่าไปไหนจะมีคำตอบให้คุณถึงใจ แบบฟันธงครับ
ของขายไม่ได้ ลูกหนี้ก็ไม่จ่ายตังค์
แฟนไม่ยอมกลับบ้าน ชีวิตแย่จริงๆค่ะ
ปีนี้เหตุการณ์ร้ายที่ถาโถมเข้ามากำลังจะผ่านพ้นไปฟันธง ด้วยอิทธิพลของเทพราหูในขณะโคจรย้ายราศีหลังจากนั้นฟ้าจะเปิดเป็นราหูรับทรัพย์ในตำแหน่งที่ดีต่อดวงชะตาของคุณในรอบสิบแปดปีโครงการสร้างเทพราหูประดิษฐานสี่ภาคและโครงการสร้างเหรียญเทพราหูเต็มองค์ทรงครุฑจึงเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย มวลสารนวโลหะผ่านพิธีมงคลเจ็ดประเทศ และผ่านพิธีมังคลาภิเษกโดยผู้เชี่ยวชาญสี่ภาคตามความเชื่อแต่โบราณผู้ครอบครองจะโชคดีมีสุขฟันธงครับ
มีไว้เป็นสิริมงคลนะครับ
รู้สึกดีจริง ๆ ค่ะ
บูชาเหรียญเทพราหูทรงครุฑได้ตั้งแต่บัดนี้ร่วมบุญสร้างพระอุโบสถวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีโทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง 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 ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ครับ เทพพระเสาร์กับเทพพระราหูโคจรร่วมองศากันในครั้งนี้นอกจากท่านที่เกิดในราศีเมษ ราศีกรกฎราศีตุลและราศีมังกรแล้วราศีต่างๆก็ยังมีปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นผมบอกไปแล้วหนึ่งคือภัยทางธรรมชาติ สองก็คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นและเป็นปัญหาในเรื่องที่ผิดกฎหมายและศีลธรรมท่านไม่ทำก็จบหรือไปไหนก็ต้องระมัดระวังตั้งสติงดการดื่มสุราและของมึนเมาและก็ไปร่วมพิธีเจริญมนต์นพเคราะห์เพื่อเป็นการที่ได้เสริมชะตาราศีเหมือนเมื่อสมัยพุทธกาลที่เวลามีเหตุเพศภัยพุทธองค์จะให้พระอานนท์ เจริญมหาพุทธมนต์พระปริตรเหตุเพศภัยทั้งหลายก็จะค่อยคลี่คลายหรือจางลงไปเพราะว่าการเจริญพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์คือมนต์พระปริตรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มาแต่เมื่อครั้งพุทธกาล ดังนั้น จึงขอเรียนเชิญท่านร่วมพิธีไหว้ครูครอบครู และร่วมพิธีเจริญมหาพุทธมนต์นพเคราะห์เจริญมนต์พระปริตรรับน้ำพุทธมนต์ทิพยมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยจะมีการอัญเชิญเทวดาประจำของท่านที่เกิดในราศีและวันต่างๆเริ่มตั้งแต่ประกาศอัญเชิญเทวดาโดยพระครูภาวนาโสพลแล้วหลังจากนั้นก็จะมีพระเถราจารย์ผู้ทรงศีลอันงามมีพระคุณพระเทพสิทธิวิมลเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีพระหลวงพ่อผาวัดไตรสามัคคีมีหลวงพ่อทองล่ำวัดเจ้าอามตลอดจนพระเถราจารย์ผู้ทรงวิทยาคมอวิเศษที่มีพรรษาการและมีวัดปฏิบัติอันงามมานั่งปรกอธิษฐานจิตหลังจากนั้นผมก็จะนำท่านทั้งหลายอธิษฐานจุดธูปเทียนเชิญพระอาทิตย์ท่านทั้งหลายที่เกิดวันอาทิตย์เกิดในราศีสิงห์ก็จะได้อธิษฐานอัญเชิญพระอาทิตย์เมื่ออัญเชิญพระอาทิตย์โดยการจุดธูปเทียนตามกำลังพระอาทิตย์แล้วพระสงฆ์ก็จะเจริญมนต์พระปริตรบทโมรปริตรแล้วก็ทำน้ำพุทธมนต์เทพมนต์ไปพร้อมๆกันลำดับต่อมาก็จะมีการจุดธูปจุดเทียนตามกำลังของพระจันทร์โดยจุดธูปสิบห้าดอกเทียนสิบห้าเล่มสีเหลืองหรือสีขาว พระสงฆ์ก็จะเจริญบทพุทธมนต์อภัยปริตรผมจะสาธยายอธิบายขยายความให้ฟังในระหว่างนั้นว่าเทวดาองค์ต่างๆที่กำลังเชิญอยู่เนี่ยเป็นเทวดาประจำตัวของใครรักษาท่านที่เกิดในวันอะไรราศีอะไรและอาชีพอะไรท่านก็น้อมจิตน้อมใจมีขันครูที่ร่วมบูชาครูเทวดาโดยจตุปัจจัยที่ได้ร่วมบุญบูชาขันครูก็เป็นจตุปัจจัยที่จะถวายพระคุณเจ้าที่มาเจริญพระพุทธมนต์และพระคุณเจ้าที่มานั่งปรกอธิษฐานจิตณศาลาอเนกประสงค์วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีและในเวลา สิบแปดนาฬิกาจะมีพิธีบวงสรวงปวงเทพยดา ขอเรียนเชิญสาธุชนเขียนแผ่นทองอธิษฐานหล่อพระปฏิมาซึ่งท่านสามารถร่วมเขียนแผ่นทองอธิษฐานได้ตั้งแต่เช้าเพื่อนำแผ่นทองอธิษฐานนี้หล่อพระปฏิมาพระปางนาคปรกเป็นตัวแทนพระเสาร์และพระปางป่าเลไลเป็นตัวแทนพระราหูในวันที่เสาร์และราหูร่วมองศาราศีในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีเป็นมงคลประวัติศาสตร์ร่วมสร้างพระปฏิมาในวันเสาร์และราหูร่วมองศาร่วมราศีจะได้เป็นมหามงคลเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีและให้เกิดสิริมงคลแก่ท่านทั้งหลายขอเรียนเชิญร่วมพิธี ไหว้ครูครอบครูพระตรีมูรติได้ในเวลาเช้าตั้งแต่เวลาประมาณ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมงตรงและในเวลาบ่ายโมงถึงเวลาประมาณห้าโมงเย็นจะมีพิธีเจริญมหาพุทธมนต์นพประเคราะห์อัญเชิญเทวดามารักษาตัวและรับการเข้าร่วมองศาของเทพพระเสาร์เทพพระราหูโดยการร่วมพิธีเจริญมหาพุทธมนต์พระปริตรสวดพานยักษ์สวดคาถามหาราชสวดพานยักษ์พระนั่งปกติฐานจิตและเชิญร่วมพิธีเททองหล่อพระปฏิมาพระเสาร์และพระราหูได้ณวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจองขันครอบครูหรือขันครูบูชาเทวดานพเคราะห์ได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง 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 ครับ และนั่นคือบรรยากาศเป็นมงคลของพิธี นพเคราะห์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเป็นเจ้าภาพจัดในทุกวาระ ต้องรีบโทรจองขันครูจำกัดผู้เข้าร่วมพิธีเพียงแค่พันท่านเพราะพื้นที่มีจำนวนจำกัดนะครับ โทรที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก หรือไปร่วมพิธีได้ที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี หก ตุลาคมนี้ครับและที่สำคัญ ในวันที่ หก ตุลาคมนี้จะมีพิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมาพระพุทธนาคปกเป็นตัวแทนของเทพพระเสาร์ และพระพุทธปางป่าเลไลเป็นตัวแทนของพระราหูจะหล่อพระปฏิมาสององค์คือพระเสาร์และพระราหูคือพระปางนาคปกและปางป่าเลไลเชิญร่วมเขียนแผ่นทองอธิษฐานสร้างพระพุทธปฏิมาสองพระองค์เพื่อให้คนกราบไหว้ไปร้อยปีพันปีเพื่อประดิษฐานณพระอุโบสถวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีก็ขอให้มงคลนี้จงสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมติดตามกิจกรรมบุญได้ใน Facebook Fanpage สุดยอดฟันธงและ Facebook Fanpage โหรฟันธงรักเลขานิเทศวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าโชคดีสวัสดีครับ